ช่องอ๋อสินค้าเอาสินค้าค่ะ สินค้าค่ะนี่ค่ะ แม่กินทุกวันเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้แม่เล้งกินทุกวันเลยค่ะ
กินทุกวันเลยทุกไอ้มันยังอ่ะ
น้ำยาประผ่านนุ่ม
กลัวแม่น้ำเพิง
ไม่ทำการบ้านเลย
เอาเหรอ
บ้าตี
แม่กินทุกวันเลย
แม่น้ำยาซักผ้าค่ะเออ
บอกเลยว่าถูกมาก
หอมไหมหอมไหมหนูเปิดได้ไหม
แม่กินทุกวัน กินให้ดูหน่อย
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะอ่ะมึงลองกินให้ดูหน่อยสิ
โอ้ยบ่แมน ฉันว่าแม่น้ำเพิงเนาะ
กลิ่นอ่อนๆหอมๆไหนไหน
หอมมาก
นะคะหอม
แม่ซักผ้าทุกมือพี่น้อง
อ่ะแม่กินมังก็โดมาอ่ะ
มอส
อ่ะแม่กินมังโด
อยากได้อัน เพลงนั่นแหม
ค่าตัว
ไอ้บอสโสดแหม โชว์สินค้านะคะงานชอบปิวนะคะ
บรรยายสรรพคุณกับถูกแล้ว
สรรพคุณอย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวทำให้ดูค่ะขอเต้นก่อนนะคะ
ค่ะพี่น้องบ่ได้เน้นยอดค่ะ เน้นมวล
อีมอส นี่เพลงกูมาแล้ว
กดค่ะกดพี่น้องแซบละอ่อนซักผ้าสะอาดหลาย ซักมาแล้ว
กินทุกวันเลยค่ะ
ซักมาแล้วพี่น้อง
ตัวขาขาวจ้ะ
กดกดกดเดี๋ยวเพิ่นพักกันกดแล้ว
กดกดหรือยังคะกดหรือยังคะกดเลยค่ะ
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
น้ำยาป่าผ้านุ่มเล้งกินทุกวันเลย
สับ
ใช่
สรรพคุณน้ำยาปัดปรับพนุ่มแม่สรรพคุณสรรพคุณ
กินกินตอนตอนตื่นตื่นขึ้นมาตอนเช้าชงหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำร้อนน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ
บ้านมึงดี
ยาซักผ้า
น้ำยาซักผ้านุ่ม
โอ้ยไม่น้ำผึ้งเนาะ เอาเทลงน้ำสิพี่น้องถ้า
ยานจะไม่ได้เบาน้ำยาซักผ้านุ่ม
โอ้ น้อง
เอากระมังมาเนาะพี่น้องค่ะแล้วก็เทน้ำใส่ค่ะ แล้วก็เททีม ซักผ้าเนี่ย สะอาดเด้อตะกร้ามาค่ะ มาจ้า
เอาล้างหน้าดูก่อน
นี่พี่น้อง
เธอทำที่เราเธอทำที่เราอ่ะ
น้ำยาซักผ้านุ่ม
นี่ค่ะ เอาใส่แล้วเด้อน้ำยาซักผ้าหอ
หอมจริงๆนะ
มันหอมหอมหอม
มมากเลย
ถ้าเอาไปแล้วไม่หอมนะมาเหยียบหน้ากูเลย
ดม
ไหนผ้าอยู่ไหนผ้าอยู่ไหน
ขอเหยียบก่อน
แล้วล่ะมีผ้าไหมคะ
มีผ้าไหมคะผ้ามาซักด้วยค่ะ
ถอดมาเลย
ค่ะซักค่ะ
ดมอยุนี่หอมพร้อมบอกสอสาม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
เสื้อมานี่ได้
จ้า
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไหมเสื้อมานี่มาซักหน่อยเร็ว
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าหอมแค่เปิดซอง
อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้านุ่มนะ
น้ำยาซักผ้าจ้า
หก
เอาตัวไหนมาก็ได้
หกพันคนหกพันคนแล้ว
ปรับผ้านุ่มค่ะ
กินกับกาแฟได้บ่จ้า กินกับกาแฟได้บ่กินบ่ได้เด้อจ้าฟ้องสิออกปาก
ใส่เยอะไหมคะใส่เยอะไหม
ว้าว
ซักหนึ่งครั้งใส่เยอะหรือเปล่า
มันบ่ดีดอก
น้องบอกด้วยความห่วงใยซักซักซัก
ยอมบอก
นี่นะคะพี่น้อง เอาเสื้อมานี่ไปซักเด้อ
โอ้ ย
เอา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 
เอา
ขอโทษนะคะ พอดีว่าอ่า
คงบอก
มันหลงมาเชื่อมเครื่องนี้ค่ะ
เอาซักปะเนี่ยเอา
วีวี
นี่ค่ะ
พี่พี่ซักผ้าค่ะลูก
เอานี่เด้อพี่น้อง น้ำแล้วก็ใส่ฟอง
อย่าเพิ่งซักค่ะกูเต้นก่อนค่ะกูชอบเพลงนี้
เออเอา
คือเปลี่ยนสัตว์
เสือโตจักบาทจ้า
เอา
ขายน้ำยาซักผ้าก่อนกับเสื้อมานี่ราคาเท่าไหร่บิลลี่
จะมา หาเมียซักผ้า สิมาถามว่าเสียตัวจักบาทจังไหน โอ้ย บ่ได้หนังสือเอ้ย
เอาซักไปซักไปข้างล่างซักไป
โอ้ยหอมหลายพี่น้อง ซักอยู่นี่หอมพอดบอกก็สอสามจ้
ฮึบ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 
แม่ผูฉัน
า
เอากล้องมาให้ดูได้ไหมกล้องมาให้ดูได้ไหม
เปียกดิ
อ่านี่อ่า
เอาปรับกล้องให้หน่อยปรับกล้องให้หน่อย
นี่จ้านี่นี่พี่น้องนี่นี่ซักเลยจ้า
หอมจริงดมดมดูค่ะไม่เชื่อ
หอมอีหลีพี่น้องหอมแห้ง
ใส่นิดเดียวก็หอมแล้ว
อะดมอะดมดมดม
หอมอีหลีค่ะ อะดมดม
ดมเลยค่ะ
บอกเลยว่าหอมมาก
ดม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 หอมบ่
แต่ว่าจะติดทนนานแค่ไหนอันนี้กูไม่รู้
ใช่กลิ่นรสจริงๆ
แต่หอมมากเท่าไหร่นี่
ซักแล้ว
เอา
จักบาทเนาะ
จักบาทค่ะจักบาท
ยี่สิบ
ถุงละยี่สิบ
ฮะ
ฮะ
ถุงละยี่สิบแล้วเหรอ
ฮะ
บ้า
จริงเหรอ
มาถูก
บ้า
ฉันซื้อ
ราคาดีๆ
เฉพาะฉันซื้อแบรนด์ตลาดฉันพูดไม่ได้แปดสิบเก้าสิบเจ็ด
ใช่ใช่ใช่
เออไม่
สิบ
เจ็ดสิบเก้าบาทนะ
แล้วนี่มันหอมจริงๆนะมันหอมจริงๆ
บ้า
มือไปโดนเมื่อกี้
นะ
เจ็ดสิบเก้าบาทตอนนั้นอ่ะ
แล้วฟองเยอะมาก
ไม่ใช่หรือเปล่า
ทำไมมันอันนี้
เดี๋ยวต้องดู
พี่เขาโกหกหรือเปล่าอะไรนี่
แล้วทำไมไม่หลุด
สินค้าหมดอายุพนะ
บอแมน
มือไปโดน
ปาร์ตก็คือ ซื้อลังหนึ่งอ่ะใช้ได้เป็นปี
ปาด ใช
ใช่
่
บ้าไปแล้ว
คุ้มมาก
ลังหนึ่งลังหนึ่งลังหนึ่งมีกี่ถุงนะ
สิบ
ว่าเป็นปีดอกซักผ้ามือเดียวกับเบิร์ดแล้ว
ใครก็ได้โทรไปบอกแม่คอยคน
เด็ก
ใช้ได้อยู่
ทักนะ
ซักหลายวันซักผ้าเยอะ
คุ้มมากแล้วหอนมาก
หอมหอม
หอมมากหอมแม่
หอนมากบาทมึงติ
หอมมากหอม
สัวอีกิกปวดฉี่ด้วยฮะนี่ขี้หอนครับ
หนึ่งลังสองร้อยบาทแมนจ้า
หนึ่งลังสองร้อยบาทแม่มันถูกมากแม่
แมน ถูกจริงๆ
อ๋อเขาบอกแล้วใส่เป็นปีเด้อเพราะว่า
นี่พี่น้องเห็นในไลฟ์สดซองไงเนี่ยของแท้ไปฮอดพี่น้องซองน้อย
ตีนพ่อใหญ่โนดเนี่ยเนี่ยอย่าไปได้กับ
เอาอีกูตีแปดที่คุย
กูขี้งอนกับว่ากูปวดฉี่
ขี้หอนเหรออีห่าน
เหยียบตีนไปได้ว่าไม่เอาอีหยังขูด
ลังหนึ่งมีจักฮอค่ะ
สิบสิบสิบ
สิบ
ปาด
ป้า
บาทเยอะสองร้อยบาทสิบซองพี่น้อง จี เอ็ม แอลแปดร้อยเอ็ม
หนึ่งลังสามร้อยได้ป่ะจ้า
แอล
เขากดไปแล้วยี่สิบลังรีบๆเด้อเดี๋ยวไม่ทันนั่นน่ะ
แปดร้อย
ปาดเลิศเลิศ
หนึ่งลังเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งลังสามร้อยเดี๋ยวพ่อจ้าฟ้าวดิ ฟ้าวกด
บอกดู
อุ้ยฟองเยอะมา
ฟองเยอะจริง
ก
ฟองเยอะมาก
มันเป็นน้ำยา
ๆหลายอีเลยนะพี่น้อง
เราใส่ เราใส่ไปแค่ครึ่งซองเอง
ไอ้เบิ้งไอ้บ่ หนึ่งสองบาทมึงอีกกูใส่สองฝา
เอาสิ
ใส่หยดเดียวนะคะนี่ใส่หยดเดียว
โอ๊ยเหลือหลายอยู่
เนี่ยมึงเศร้าแม่ก็ส่งกิน ยามันบ่หมด
เร็วเร็วเร็ว
เหยียบก็แล้วกัน
บอกเลยวีวีแนะนำบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก
ไป แมนพี่น้องมาดู
อันนี้เป็นเป็นชิ้นแรกเลยที่แบบว่าอยากนำเสนอมากเลยนะทุกคนนะ
จะซื้อกระมังเอา
อันนี้ชงชงดื่มตอนเช้านะ
ซักผ้า
ไม่ใช่
ซักผ้า
คนละแบรนด์โอ๊ย
ซื้อตอนผู้ใหญ่บ้านไรจ้ะ
ซื้อตอนผู้ใหญ่บ้านไหลจ้า
โอ้ย สู้กันซื้อไปฮอตพักกันได้ดอก
ไปอยากมาซื้อตอนพวกฉันไล่นี่
เออคือว่าซื้อตกชั้นไร
พวกเจ้าก็เรียนตัวเจ้าของแบบติดพ้นไห้อยู่เนี่ย
<laughs>
พ้นเอามือกายหน้าผากอยู่เนี่ย
นึกว่าตัวเองเป็นคนตลก
ตัวเองเป็นคนตลก
แต่พอมองกระจกอ้าวตลกอีหลี
คือบ่ขึ้นยอดน้ำแน่
ขึ้นทางไหน
บ่จ้าอยากอายอยากอาย
ขึ้นยอดได้ไหมขึ้นยอดได้ไหม
คุณยอดได้ คุณยอดได้ไหม
ไม่ขึ้นค่ะอยากอาย
อยากขึ้นท้อเลี้ยงตนเจ้าของซะ
เป็นจังไหน
ไม่ขึ้นค่ะเราอยากอายคน
อยากอายยอด
จะขายยอด
ขายได้แบบ ป้ายอดขึ้นสูงแห้งสามพันลังแล้ว
วิ
ยังไงไหนอยู่ไหนไม่
สิบลังแล้ว
สิบลังแล้วเย่ แมนยุติ
สองพัน
อยู่ตรงไหนวะ
เอาประแมนติ
ไม่มัน อยู่ตรงไหน
มันอยู่เมื่อเอ้า
กดได้พี่น้องมันเลิศอีหลี
มันเบิ่งยังในสุดยอด
เออ
นี่ไง
สองพันห้าสองพันห้าบาทแล้วหรอคะ
โอ้ยเกินแล้ว
เกินแล้ว
การที่สินค้าสามร้อยสิบหรอ
เนี่ยสองพันเจ็ด
ฮะ
อ้า
สิบกว่าลังแล้ว โอเคสิบกว่าลังแล้วพ่อพ่อพ่อ
แบรนด์ต่อไปเลยจ้า
กดก่อนขอยกเลิกทีหลัง
ไป
กดก่อนขอยกเลิกทีหลัง
กดก่อนพี่น้อง
กดก่อนกดก่อน
ให้พวกฉันได้หนาแน่อยากอายคน
กดก่อนขึ้นฮอต
กดก่อนกดก่อนขอยกเลิกทีหลัง
อยากอายคนพี่น้องอยากอายคนกดเลย
มันขึ้นมันขึ้นฮอตสามสิบสี่
กดก่อนพี่น้อง
กดก่อนกดก่อนค่อยยกเลิกที่หลัง
กดก่อน พวกฉันอยากอายคนอย่าให้เป็นการเสียหนาไล่ที่สองต่อ กดก่อนค่อยยกเลิกก็ได้จ้า
กดก่อนกดก่อน
ไม่ไม่ อันนี้คุ้มค่ามากจริงๆนะฉันบอกเลยนะทุกคน
เอาจริงๆอีหลี
ปาดลังนึงมีสิบแพ็คสองร้อยบาทมันถูกมากแล้วมันหอมจริงๆ
แมน แมนใช่
ถ้าไม่หอมเหยียบหน้ายีเล้งเลยค่ะ
เหยียบเลยค่ะเหยียบตรงนี้เลยค่ะเหยียบตรงนี้เลยค่ะ
บ่ได้เหยียบ บ่ได้เหยียบดอกค่ะพอมันหอมอีหลีพี่น้องค่ะเออ
อะไรนี่อะไร
หอมอีหลีพี่น้องซักผัวหอมเมียจ้า
รอ รอหมอกรวินขึ้นไลฟ์จ้า
กูไล่ไม่สิเป็นนี่อย่าง
ฟองหนึ่งใหญ่มากแปดร้อย
สิมาถ่าเพื่อนพวกนี้สิก็คือกด
พี่น้อง ราคาถูกมากเลยนะซองนึงเนี่ย
เร็วๆจะหมดเวลาแล้วนี่เพราะว่าเราเหนื่อยมาก
เออตกซองละยี่สิบบาทเองเนี่ย
เราเหนื่อยมากจะหมดเวลาแล้วรีบกดค่ะ
กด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 
กดแล้วค่ะกดแล้วก็ขอบคุณครับ
แปดร้อยแปดร้อยมิลลิลิตร
มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย แปดร้อยมิลลิลิตรใช่ไหม
มันมีพิษไหม
มัน อยากเห็นยอดไม่ต้องเบิ้งดอกค่ะพี่น้อง
ผิวตีนกูก็ผิวหนังอีเป็ดเลย ผิวตีนกูมันผิวหน้ามึงค่ะบอสโดนมาตอนไหนคะ
ไม่
มาไป
มาดูกันค่ะ
กดแล้วค่ะหนึ่งลังค่ะปรบมือ
ไม่โชว์จอเหรอคะวันนี้
ไม่โชว์ค่ะอยากอาย
กดนะพี่น้องมันคุ้มอีหลีสองร้อยนี่ได้สิบซองอันนี้ตกซองละยี่สิบบาทฉันกินเอาฉันใส่ทุกมือฉันซักผ้าทุกวันค่ะพี่น้อง
ซักให้ดูเลยค่ะ
นี่นี่นี่
ซักเลยค่ะซักค่ะ
เสื้อมานี่สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
บอสเอากิ๊บดำให้หน่อย
มันเลิศจริงๆสั่งนะพี่น้องกด
สั่งให้
สั่งเดียวนี่
เด้อ
สั่งเลยสั่งเลย
บ่สั่งน้ำหอเฮียน
ผู้ใดมักซักผ้าหอมมาก
ให้มักซักผ้ากูถามมึงเนี่ย
เออบะมี่ก็ได้ บ่มากก็ซื้อไปเอาไว้ถ้าเงี้ยนก็ได้ค่ะ
แต่หอมจริงๆแล้วมันถูกมากเลยนะ
ผู้ใดมัก
ถูก
ถ้าไม่
สักค่ะ
มากถูกมาก
ซื้อตอนนี้คือไม่ได้แล้วนะ
ยี่สิบบาทถูกมาก
เห็นจอคอยจังสิกดซอย
กดเลยกดเลยค่ะกดเลย
เห็นยังก่อน
เห็นจอยอดขาย
เห็นจอยอดขายป่ะนะ
ขอยอดขอจอ
ตอนนี้นาทีห้าห้าพันลังแล้วพี่น้องค่ะ
ขอจอหน่อยค่ะ มันเสิร์ฟแต่ไปนะมันมันมัน
ขึ้นฮอตขึ้นฮอต
กินแล้วท้ายดีบ่
กินแล้วถ่ายปวดป้านปวดปาก
กินแล้วฟ้องออกปากจ้า
พี่เกมขึ้นจอให้หน่อย
โอ้ยกดถอดมันคุมอีหลีพี่น้องแม่เอาลังหนึ่งนะนี่
ยอดขาย
มามา
รอผู้ใหญ่บ้านกับหมอกรวินจ้า
โอ้ยไม่ได้ซื้อดอก
ไม่ได้ซื้อดอกสนะพี่น้องกดต่อโอ้ยกดต่อโอ้ย
มาค่ะ
มันถูกจริงๆนะแล้วมันหอมมากเลยนะเธอ
หนึ่งลังหนึ่งลัง
ดีก็มูจะไปเป็นเยี่ยการตลาดเด้อขอสิบอกให้
แมน แมน อันนี้ถูกจริงๆ
อันนี้เนี่ยรีวิวจากจริงใจค่ะ
กดกดกดค่ะ
หนึ่งลังเท่าไหร่นะคะ
ซื้อกับบิ๊กแล้ว
หนึ่งลังสองร้อย
สองร้อยค่ะหนึ่ง
จ้า
บาท
ลังสองร้อยนะคะตกตกอันละยี่สิบบาท
สั่งแล้วบอส ห้าพันลังหรือห้าพันบาท
เนี่ยไหน
กดแล้วจ้าหนึ่งลังกดกดกดบ่ได้
กดแล้วค่ะกดแล้วค่ะ กดแล้วยกเลิกที่หลัง
แม่ค่ะ
มันก็สิฉันจะขอบคุณ
แม่
เอาขอบคุณไป
เลิศจริง ๆ ค่ะ
เออ
มันหอมนะมันหอมเอาขึ้นมีด
เอาเราสิขอบคุณให้เราโชว์ซะก่อน
โอ้ยสูแบนแรกแม่กับเมื่อยแล้วล่ะ
โอเค มันเสือบ่ได้สัตว์สาย
ว่าสายต่อ
เออ
อ่อนคำว่าจ้าสักแม่น้ำทั้งน้ำ
กดแล้วจ้า หัวจนว่า
วีวีมาเต้นท่าเบฟก่อน
วีวีมาเต้นท่าเบฟก่อน
เฮ้ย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 
เอ้าเอ้า
มาคือลิงแค่สู
ไปไปไปเอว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 
แม่เล้งกดให้แม่หนึ่งลัง
กดสามลัง
ของ